สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเอิญมากับรถกระบะ สี่ ประตูสำหรับคันด้านหลังเอิญนะคะ เป็นรถ Toyota Hilux REVO สองจุดแปด ตัว G PRERUNNER Rocco นะคะคันนี้เป็นรถเกียร์ออโต้ได้รถปี สองพันสิบเก้า จดปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ตัวรถคันนี้เนี่ยอยู่ที่ หกหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมราคาตั้งขายอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตัวรถคันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ใครที่กำลังตามหาหรือสนใจคันนี้นะคะ นัดมาดูรถได้ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวัน เก้า โมงจนถึง หก โมงเย็น โทรนัดหมายมาดูรถคันนี้กับเอิญได้ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย เดี๋ยวเอิญจะพาไปชมตัวรถนะคะ ภายนอกแล้วก็ภายในกันนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ เดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยค่ะ ตัวรถบอกเลยว่าได้สีเทาแบบนี้เลยนะคะ สวยๆกระบะสี่ประตูยกสูง คันนี้บอกเลยว่าเป็นรถที่น่าใช้งานมากๆ สีของตัวรถดูแลง่ายรักษาง่ายแน่นอนนะคะ มาพร้อมไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ มีไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อย ตัวรถนะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน กระจังด้านหน้าเป็นสีดำตัดสีเทาแบบนี้เลยนะคะ ทะเบียนรถก็สวยๆแบบนี้เลย นี่ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่เหลืองไม่ชำรุดนะคะ มาพร้อมกับตัวแม็กที่จะได้เป็นแม็กสีดำแบบนี้เลย หัวน็อตหกรู คันนี้นะคะได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง ไปใช้งานเลยนะ เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ กระจกรถโลโก้ต่างๆ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง โลโก้ด้านข้างเป็น Hilux สองจุดแปด เลยนะคะ ติดฟิล์มมาให้หนารอบคันนะคะ ความหนาอยู่ประมาณ แปดสิบ นะคันนี้ นี่ กระจกรถเดิมๆเลยนะ กระจกเดิมๆนะคะ มาพร้อมกับตัวตัดนะคะ สีดำด้านข้างประตู ติด roll bar ด้านหลังมาให้ด้วย เป็นสีดำเงาตัดสีเทาแบบนี้เลยนะคะ สติกเกอร์ด้านหลังอยู่ครบเลยของตัว Rocco นั่นเองนะคะ นี่ แม็กไลเนอร์ด้านหลัง ไฟท้ายของตัวรถเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ มีโลโก้โตโยต้าอยู่ด้านท้าย ไฟเบรกดวงที่สาม มีในส่วนของตัวกันชนหลังนะคะ ที่เป็นสีดำตัดสีเทาแบบนี้เลย นี่ ด้านท้ายของตัวรถบอกเลยว่าดูดีมากๆเลยนะคะ ดูหล่อเลยนะ ให้ออปชั่นมาถือว่าครบเครื่องเลยนะคะ คันนี้เขาให้กล้องถอยเดิมๆจากโรงงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะ นี่เลย โลโก้ Hilux Revo อยู่ครบไฟด้านท้ายซ้ายและขวาไม่แตกร้าวไม่ชำรุดใดๆนะคะ สติกเกอร์ซ้ายและขวาอยู่ครบแบบนี้เลย บอดี้ สวยๆเดิมๆแบบนี้ นี่เลยกระจกเดิม กระจกเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เปิดไปดูภายในกันบ้าง ในส่วนของภายในตัวรถนะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวนี่ กระจกเป็นออโต้ทั้งสี่ฝั่งนะคะ มาพร้อมเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมาให้เรียบร้อย มีตัวกันล็อกเด็กนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าให้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับปุ่ม Engine Start แบบนี้เลยนะ ควบคุมการใช้งานนะคะ เป็นกุญแจรีโมทเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย กุญแจรีโมทนะคะ นี่ ให้มาครบเลย ตัวนี้นะคะมาพร้อมพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งนะคะ พร้อมกับตัวรถที่จะได้ cruise control ตัวต่างๆ เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าด้วย นี่เลย เดี๋ยวขึ้นมาลองสตาร์ทรถให้ดูกันนะ เหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดปุ่ม Engine Start นี่ หน้าปัดตัวรถเป็นแบบดิจิตอลนะคะ โลโก้ตัวรถนะคะสวยมาก แล้วก็มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง หกหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยรถคันนี้ได้รถปีใหม่และเลขไมล์น้อยเลยนะ พวงมาลัยนะคะหุ้มๆมานะคะ เป็นหนังแบบนี้เลยนะ ไม่มียันใดๆเลย สวยมากเดิมๆ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันรับสายวางสาย ตัวนี้ก็จะตั้งค่าหน้าปัดได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะมาพร้อมควบคุมวิทยุนะคะ เป็นโหมดต่างๆ แล้วก็มีตัวแอร์นี่คะ เดิมๆ ปรับได้แบบนี้เลย แอร์เย็นนะคะ ปกติ รายละเอียดต่างๆ จอทัชสกรีน แมปแผนที่ แล้วก็โหมดรับสายวางสาย รายละเอียดนะคะต่างๆนะ ให้มาบอกเลยว่าครบเลย นี่ ใครที่แบบว่าชอบจอทัชสกรีนนะคะ คันนี้ก็ได้เลยนะ มีในส่วนของตัวกล้องถอยด้วย มีกล้องถอยช่วยในการขับได้ง่ายขึ้นนะคะ มาพร้อมกับตัวแอร์ปรับออโต้ ตัวพัดลมอยู่ด้านซ้าย นี่ แล้วก็ตัวนี้ก็จะปรับเป็นองศาเหมือนแอร์ห้องเลยนะ แอร์บ้านนะคะ ตัวกันลื่น โหมด off A A off นะคะ ที่เขี่ยบุหรี่ มีให้สองฝั่งซ้ายขวาเลย มีที่วางแก้วมาให้ด้วยอีกสองฝั่งนะคะ แล้วก็อันนี้อาจจะเป็นวางของวางแว่นตานะคะ ก็มีให้ ตัวรถนะคะ มีโหมด power โหมด eco car นะคะ ก็เป็นโหมดประหยัดพลังงานนั่นเอง ประหยัดน้ำมันมากขึ้น แล้วก็ได้เกียร์ออโต้ด้วย ขึ้นเขาลงเขานะคะ ดี เอส มีให้ครบเลย ช่องเก็บของด้านล่างที่เป็นกล่องเล็ก แล้วก็เบรกมือนะคะ ที่ได้เป็นแบบถุงแล้ว พนักอิงไหล่นะคะ ได้เป็นหนัง นี่ ตรงนี้เขาก็จะมีที่ใส่นะคะ หนึ่งร้อย วัตต์เลย ก็จะเป็น power outlet เช่นกัน ตัวเบาะหนังได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะ ไม่ยุบไม่ย้วยไม่ช้ำ เพดานบนได้เป็นสีดำนะคะ มีไฟส่องแผนที่ให้ทั้งสองจุดเลย มีตัวที่ใส่แว่นตานะคะ นี่ แล้วอันนี้เขาจะเป็นกำมะหยี่นะคะทุกคน ที่บังแดดเป็นกำมะหยี่ นี่ อันนี้เป็นกำมะหยี่ ซ้ายและขวา อันนี้ก็จะมีกระจกนะคะ ฝั่งของคนนั่งนะคะ ด้านซ้าย แล้วก็ที่เก็บแบบบัตรนะคะ ก็มีให้ นี่เพดานไม่มียันใดๆเลยนะ สภาพดีมาก สวยมาก ให้เห็นคอนโซลไม่มีคราบกาวนะคะ เจ้าของดูแลมาดีมาก คันนี้บอกก่อนเป็นรถที่เข้ามาใหม่ด้วย ใครที่แบบว่าอยากได้นะคะ นัดมาดูรถได้ หรือโทรสนใจโทรมาจองรถได้นะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ แอดไลน์มาได้เลยนะ จองออกรถคันนี้นะเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ในกรณีที่จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านไม่มียึดมัดจำคืนให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นี่บอดี้ด้านในก็จะประมาณนี้เลย ด้านหลังของตัวรถนะคะ เขาก็ได้เป็นเบาะหนัง มีที่อิงไหล่ให้ แล้วก็ที่วางแก้วมาให้ มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะคันนี้ ภาษีพรบก็ต่อให้ดูแลให้เลย เดินพาไปชมห้องเครื่องยนต์นะคะ ของตัวรถคันนี้กันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมตัวห้องเครื่องกันเลย พามาชมห้องเครื่องกันเลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ฝาครอบเครื่องเดิมๆ รายละเอียด เม็ดอาร์ค แต้มสีโรงงาน หัวน็อต เม็ดอาร์คนะคะ เดิมๆแบบนี้เลย หัวน็อตนะคะ ฝั่งของด้านซ้ายนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบ น็อตไม่มีขยับ โลโก้โตโยต้า แผ่นกันความร้อนนะคะ ต่างๆอยู่ครบเลย นี่ ในส่วนตัวห้องเครื่องไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมใดๆนะคะ หัวน็อตไม่มีไขไม่มีถอดแบบนี้เลย เลขเทรดตัวรถนะคะ ก็อยู่ครบเลยนะ นี่น็อตด้านขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบเลย สติกเกอร์ก็อยู่ครบเลยนะคะ อืมสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo เนี่ยนะคะ ตัว Rocco สองจุดแปด Prerunner สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ที่สำคัญนะคะ ตัวรถบอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากเพียง หกหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง สนใจมาดูรถคันนี้ได้ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ แอดไลน์มาหาเอิญได้เลยนะคะ ใครที่รับชมมาถึงตรงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวมาอัปเดตรถสวยๆกับทุกคนได้ชมกันอีกไว้เจอกัน สวัสดีค่ะ